วันนี้ก็จะมารีวิว ligature ด้วยกัน 2 รุ่นครับ ก็เป็น ligature ของ Rovner เป็น ligature แบรนด์อเมริกานะครับ รุ่นแรกที่จะรีวิวคือตัวนี้ครับ Versa Versa กับอีกตัวหนึ่งก็คือตัวรุ่นนี้ตัว Platinum ครับ ก็เผื่อคลิปนี้นะครับ ใครที่กำลังอยากเปลี่ยน ligature หรือกำลังมอง ligature อยู่นะครับ เผื่อจะเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจในการซื้อ ligature มาใช้นะครับโอเค เดี๋ยวมาเริ่มรีวิวกันตัวแรกนะครับ ตัว Versa ตัวนี้นะครับก็ลักษณะเขา ตัวรัดเขาเป็นคล้ายๆเหมือนผ้ายีนหนาๆ แล้วก็จุดเด่นเขาจะมีตัวเพจครับ ซึ่ง ตัวเอกลักษณ์เขาเลยเขาบอกว่าตัวนี้เป็นตัวที่ร่ำรวย sound rich sound ทำไมถึง rich sound เพราะว่าตัวเพจตัวนี้มันสามารถถอดได้ เปลี่ยนเข้าเป็นออกได้ พอเราถอดอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมถอดให้ดู ถอดแบบนี้ครับนะ ถอดแบบนี้มันก็จะได้อีก sound หนึ่งว่าเหมือนมวลมันน้อยลงนะครับ มันทำให้หน้าตัวถ้าเกิดถอดแล้วเสียงมันน่าจะใสขึ้นนะ แล้วพอใส่ไปตัวเพจเนี้ย มันก็จะมีอยู่2แบบแบบที่เป็นตรงๆ แต่อันนี้ที่ผมให้ดูคือเป็นแบบงอๆนะครับพอใส่เข้าไปมันก็จะได้อีก แบบหนึ่ง นอกจากนี้นะนอกจากตัว เพจแล้วนะครับมันก็จะมีตัวนี้อีก ไอตัวรัดเขามันมี2ชั้นครับ มันสามารถทำแบบนี้ได้ด้วย มันสามารถเอาออกมาแล้วก็เอามาลองตัว เนี่ย ตัวเพจเป็นอย่างนี้ได้ ทำได้2ข้างเลยครับแต่พอลองมันก็จะได้อีก sound หนึ่งผมรู้สึกว่าอันนี้มันน่าจะทำให้แบบว่า sound หนาขึ้นหรือนุ่มขึ้นนะ เพราะว่าตัวผิวสัมผัสมวลมันก็เยอะขึ้นถูกไหมฮะ โอเค นี่ก็เป็นเอกลักษณ์ของรุ่น Versa นะครับ ที่ ร่ำรวย sound สามารถเปลี่ยนได้หลายแบบใครที่ชอบมาเปลี่ยนนู่นนี่นั่นลูกเล่นเยอะๆตัวนี้น่าจะตอบโจทย์อยู่เหมือนกัน แต่ผมลองเป่าให้ดูคือแบบว่า ไม่ setup ธรรมดาครับ เป็นเพจธรรมดา ก็สาเหตุที่เปลี่ยนนะครับ ตัวเมาส์ที่การใช้เนี่ย มันมีโทนที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็นุ่มอยู่แล้วครับ ซึ่งตัวเนี้ยที่การใช้คือตัว Barclay Meritage Shadow เป็น mouthpiece ที่แบบว่าตอนที่เจอแล้วไปลองที่ Sax Society คือใช่เลยแล้วตัดสินใจซื้อตอนนั้นเลยฮะ แต่พอเราเป่าไปเรื่อยๆเนาะพออยู่ในระดับหนึ่งมันก็แบบว่าอยากได้เพิ่มมันนุ่มดีแล้วแต่อยากได้ประกายเสียงให้มันใสกว่านี้หน่อยมันก็เลยอยากหา ligature เพิ่มเข้ามา ซึ่งก็ สุดท้ายแบบไม่รู้จะทำยังไงดี เอาวะใช้เงินแก้ปัญหาซื้อเปลี่ยนของเปลี่ยนอุปกรณ์นู่นนี่นั่นแทน สำหรับน้องๆที่ดูนะครับ การเปลี่ยนของพี่ไม่ได้แบบว่าอยากเปลี่ยนเลยนะ ก็กว่าจะเปลี่ยนพี่ก็ลอง ligature ที่พี่ใช้อยู่เนี่ยมาปีกว่าๆกับเมาส์ตัวเนี้ยพอไปเรื่อยๆมันจะมีจุดหนึ่งที่เราบอกว่าเอ้ย ลองหาอะไรมาประดับเพื่อตอบสนองความต้องการนะก็ อย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนอย่าเอาเรื่องอุปสรรคเป็นข้ออ้างซ้อมของตัวเองให้มันดีก่อน จนเรามั่นใจแล้วเฮ้ยมันต้องเปลี่ยนเพื่อให้เราช่วยให้มันดีกว่านี้ได้จริงๆเนาะเราค่อยเปลี่ยนนะครับ ทำตัวเองให้ดีก่อนโอเคเรามาดูกัน Rovner Versa การตอบสนองครับก็ มันไม่ได้มีอะไรมากเกินไปเนาะมันแบบไม่ได้ง่ายเกินไปหรือไม่ได้ทึบจนเกินไปนะมันว่ามันอยู่ตรงกลางๆนะเป่าง่ายๆ กำลังสบายนะแล้วก็เรื่องโทนตัว setup ตัวนี้ก็เหมือนกันครับเหมือนกับตัว response การตอบสนองเลยคือมันไม่ได้มากเกินไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งมันไม่ได้นุ่มเกินไปหรือไม่ได้ dark เกินไปเนาะ ออกเสียงง่ายตัดลิ้นง่ายแล้วก็ สิ่งที่เห็นได้ชัดคือความง่ายของการทำ dynamic ครับพอมันเป่าดังขึ้นมัน push ลงไปนิดเดียวแล้วมันก็ แบบว่าเป็น fortissimo ไปเลยครับก็เรื่อง dynamic น่าจะ ดีนะสำหรับตัว Versa นะครับรู้สึกมัน crescendo ได้ง่ายแล้วก็ dim ก็ง่ายด้วย เดี๋ยวลองเสียงสูงๆมั้ง เสียงสูงก็ขึ้นง่ายแต่พอเสียงสูงแล้วมันก็ยังมีแกนเสียงอยู่ก็ถือว่าตอบโจทย์เหมือนกันนะ แต่โดยที่ของการก็คืออยากหาตัวที่มันทำให้เสียงมันใสขึ้นอันนี้ก็ยังกลางๆแต่ไม่แน่ถ้าเกิดแล้วว่า เราเปลี่ยนเพจ ถอดมันออกไปมันก็อาจจะใสขึ้นได้นะหรือถ้าเกิดอยากได้นุ่มนะก็เอาตัวเนี้ยขึ้นมาลอง มาลองแบบนี้ มันก็จะนุ่มขึ้นนะครับก็ใครที่ชอบแบบลูกเล่นเยอะๆอยากเปลี่ยน sound เปลี่ยนเสียงบ่อยๆให้เข้ากับสถานการณ์เข้ากับบรรยากาศก็ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์อยู่เหมือนกันไอ้ตัวหนึ่ง กับลืมไปตัวนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์แม็กด้วยนะครับที่กรุณาเอามาให้ยืมในการตัดสินใจก่อนที่จะซื้อนะ ต่อมาครับตัวนี้ ตัว Platinum ตัว Platinum ก็เป็นตัวที่ตัดสินใจซื้อมานะหลังจากได้ลอง Versa ไปแล้วก็ตัดสินใจซื้อเลย ตัวนี้นะครับความพิเศษของมันคือเป็นโมเดลเดียวของ Rovner ที่เป็นเหล็กนะก็จะมีด้วยกัน2รุ่นที่เป็น Gold Plate กับตัวธรรมดาตัวนี้ที่เป็น Platinum นะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะ เพื่อนๆเป็นเหมือนกันหรือเปล่าว่าซ้อมไปเรื่อยๆมันจะมีความอยาก ได้นู่นอยากได้นี่อยากได้ sound แบบนี้อยากได้ ความตอบสนองแบบนี้แบบนู้นแบบนั้นนะ ซึ่งบางทีมันต้องแบบตัดสินใจนะแต่บางครั้งของมันก็ต้องมีใช่ไหม เพลงชาติขึ้นไปดิ สิ่งที่รู้สึกอย่างแรกเลยตอนเป่าคือเหมือนลิ้นมันบางลงไม่ใช่ลิ้นบางลงเหมือนการสั่นสะเทือนของลิ้นมันง่ายขึ้นจนทำให้รู้สึกว่าลิ้นมันบางลงเนาะ แล้วก็เนื้อเสียง มันมีแกนมันมี tone center ที่ค่อนข้างชัดเจนมันโฟกัสง่ายมากเลยครับ ทำให้รู้สึกว่าบางครั้งมัน รู้สึกว่า sound มัน dark sound มัน dark แต่ก็ตรงหางเสียงมันจะมีความใสอยู่หน่อยๆตอนเอาออกมา เนื้อเสียงมันมีความทึบแต่หางเสียงมันมีความใสอยู่นะเมื่อมัน เป็นข้อดีมันชอบผมชอบนะผมชอบมันก็ตอบโจทย์ที่กำลังหา ตัวช่วยที่ทำให้เมาส์สว่างขึ้นเนาะก็ใส่หางเสียง ลองมาดูเสียงสูงบ้างนะฮะ ขึ้นเสียงสูงง่ายนะง่ายกว่าตัว Rovner แต่ว่าผมก็รู้สึกว่าเสียงเขาจะบางกว่าตัว Rovner สำหรับเสียงสูงนะครับ แต่จุดที่ชอบเลยก็คือ ชอบความที่มันแกนเสียงมันเสมอกันอะไม่ว่าจะเป็น range ไหนอะ range กลาง range ต่ำหรือ range สูงมันแกนเสียงมันเท่ากันมันมีนะ center ของโทนที่มันตรงแล้วมันโฟกัสง่ายมากมันไม่แกว่งไปมา intonation ก็ดีด้วยนะครับ ก็น่าจะเป็นจุดเด่นของตัวนี้นะถ้าผมว่านะคือ แกนเสียงมันเสมอ นะแล้วก็ มีความใสปลายเสียงแต่มันก็มีเนื้อเสียงของมันอยู่ไม่ได้ใสเกินไปนะก็ แต่ว่าตอบโจทย์นะก็ตัดสินใจมาเลือกถูกตัวเหมือนกัน แต่เห็นว่าตัว Gold Plate ก็สามารถ ทำได้ดีกว่านี้อีกนะครับ ก็ เพื่อนๆก็น่าจะมีแบบที่ชอบเนาะก็ใครที่ชอบแบบลูกเล่นเยอะๆสามารถทำ sound ได้หลากหลายนะแล้วก็อาจจะเป็นตัว Versa ตัวนี้นะว่า Rovner Versa ที่มันสามารถเปลี่ยน sound ได้เยอะน่าจะตอบโจทย์แต่ถ้าเกิดแบบ ใครที่ชอบแบบการนะที่มันตรงๆไปตรงมาโฟกัสตรงๆง่ายๆแล้วก็มีความใสปลายเสียงแต่ก็ยังมีเนื้อโทนอยู่ก็ตัวนี้ก็อาจจะ ตอบโจทย์นะครับแต่ ถ้าถามว่าตัวไหนที่เป่าง่ายตัวนี้เป่าง่าย เป่าง่ายกว่าแต่ตัวนี้ cover ได้เสถียรมากๆนะครับ ตอบสนองดีก็แล้วแต่ชอบคนที่ชอบตอบสนองดีๆก็เป็น Platinum ส่วนใครที่ชอบ มีความหลากหลายของเสียงตัวเลือกเยอะของเล่นเยอะๆก็อาจจะชอบตัวนี้ตัว Versa ครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจให้เพื่อนๆเลือกซื้อได้นะว่าเฮ้ยอยากเป็น ligature เลือกอันไหนดีว่ารีวิวก็หายากเนาะอยากฟังเสียงอยากความรู้สึกก็อันนี้เป็นส่วนหนึ่งเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับกับ setup ที่การใช้เนาะก็ โอเคครับขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกันครับสวัสดีครับ